สวัสดีบ่ายวันจันทร์ วันนี้เราจะไปเจอเพื่อนแล้วก็ไป Warner Bros Studio ด้วยกันค่ะ โอเค เราเจอเพื่อนแล้วหนึ่งคน ก็เดี๋ยวจะไปเดิน Jump Shop แล้วก็เดี๋ยวจะไปรอเพื่อนอีกคนนึงมาก่อนเนาะ
ย่า
แล้วก็เดี๋ยวไป Warner Bros Studio Harry Potter ด้วยกัน
Let's go
กล้องสูงมาก <laughs> เราให้เพื่อนช่วยเก็บร่มนะคะ เพราะว่า
ทีมงานจำเป็น
ยัดเองแล้วตอนแรกยัดยังไงก็ไม่เข้า
ได้แล้วได้แล้ว
ขอบคุณมาก ありがとうございます
เดี๋ยวไม่ครับ
ว้าว เอาแล้วเขาไปแล้ว
พื้นที่เก็บไม่พอแล้วที่ห้อง
เพื่อนไปแล้ว
อันนี้เรียนมาอยู่ไทย
นี่โซนมังงะ ก็มีนี่มีตู้คีบ
โอ้ my god
figure
ดีเกรแมน
อะไรฮะ คุณเจออะไร
ผมเจอดีเกรแมน
<laughs> เจอชอปเปอร์
ชอบจินเบย์
จินเบ ตู้กาชาปองเต็มเลย standee ที่น่าจะสูงมากเลยอ่ะ เราเจอเพื่อนคนไทยอีกคนแล้วนะคะ เย้ ก็เดี๋ยวเดินดู shop อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไป Warner Bros Studio ค่ะ อันนี้คืออะไรนะ มันเป็นสแตมป์ใช่ปะ
คือสแตมป์ใช่
ให้เก็บสะสมเหรอ
ใช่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  มันจะมีเขียนไว้ด้วย
สมุดนี้เอามาจากไหนอ่ะ
ต้องซื้อเนี่ยที่ Jump Shop ซื้อได้หมดเลย
อ๋อ
มันจะมีเขียนไว้ด้วยว่าแต่ละหน้าซ้ำได้ที่ไหน
อ่า
แต่ที่เนี่ยที่ไหนวะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาอะไรกินนะคะ ก็เป้าหมายของเราก็คือร้านซูกิยะที่อยู่ตรงนู่นของถนน นี่ตรงฝั่งนู้นทางซ้ายมือมีร้านซูกิยะ ข้าวหน้าเนื้อที่ที่ไทยก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่ญี่ปุ่น <laughs> โหกลิ่นหอมมากลอยมาเลย น่าจะเพราะเราหิวด้วยแหละ นี่ถึงแล้ว
เขามีเมนูโปรดอยู่นะอันที่มันเผ็ดๆ
What?
ก็จะมีแต่กระเทียมแล้วก็จะมีหมูแล้วมันก็จะโรยพริกข้างบน แต่มันไม่มีที่ ช่วงคนบ่นเพราะว่าไม่มีสิ่งที่อยากกิน
เอาถ่ายรูป
ปกติมันกินแต่อันนั้น
เออจริงบอกช่องไปดูช่องมึงอ่ะ
นี่อาหารแต่ละคนมาแล้ว นี่คือใส่พริกมาที่ช้อนเพราะอยากลองกินว่ามันเผ็ดมากน้อยแค่ไหน ในขณะที่เพื่อนๆคุยกันเรื่องวิธีทำปูผัดผงกะหรี่
เออช่างมันเถอะกูขี้เกียจกูขี้เกียจเถียง
เรากิน enjoy eating
แต่มันเปรี้ยวด้วยนะ
ปกติมันไม่เปรี้ยวไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าลืมแล้วในช็อกโกแลต
นี่เรากินอาหารเสร็จแล้วก็จะสั่งของหวานกันนะคะ
ตามโบราณของตาม
กดเลยกดเลย
คำโบราณไทยกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
Thank you for your order.
เหรอวะ
สั่งเลย ทางนั้นสั่งอะไร สั่งช็อกโกแลตไป
มีอยู่สองทางเลือก
ที่เราสั่งมาทั้งวานิลาแล้วก็ช็อกโกแลตเลยนะคะ สุกิยะซี ไม่เหมือนที่ไทยนะ คือที่ไทยอ่ะ มันจะมาเป็นเหมือนแบบเขาจะใส่ถ้วยมาให้เราเลย แต่ว่าอันนี้มาเป็นแพ็กเกจ ค่ะ ขอบคุณเพื่อนเรามาที่ถือกล้องให้เราอยู่ในตอนนี้
ตากล้องจำเป็น
นะคะ นี่อุ้ยเนื้อมันมูสมูสนะ
อร่อยอร่อย
อืม นี่กินไปข้างล่างก็จะมีซอสด้วยนะ
ติดฟิล์มอะ
ซอสเป็นไงบ้างอร่อยปะ
อร่อยอร่อยก็ช็อกโกแลต
เออ ช็อกโกแลต
北線はお乗り換えです。
อุ้ยวิวสวย
The next station is Yotsuya,
วิวสวยฝนตกอยู่ข้างนอก
The door.
โอ้โห นี่ นี่ ก็ให้ดูไงว่าลมมันแรงขนาดไหนอ่ะ นี่เรา นี่ก็คือทางที่จะบอกว่าเราจะต้องไปทาง เอสอง
Warner Bros
Warner Bros Studio Tour Tokyo Let's go
เดิน
เราเจอป้าย Harry Potter แต่ว่าต้องไปไหนต่อ
ใช่
ทุกคนนั่นไงเป้าหมายเรา
วันนาแบล็ค
ดูดิ นี่นะคะก็คือรูปปั้น มีแฮกริดแล้วก็อันนี้เดาเดาว่าเป็นแฮร์รี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
แฮร์รี่แฮร์รี่ไอตอนที่มันเจอกันใน
อ่า
ที่บ้านของดัสลีย์ไอที่มัน
แล้วก็ตรงนั้นเป็นทางเข้าเนาะ เป็นตึกสวยมาก
ใช่
มีมังกรตัวใหญ่
แล้วก็ข้างหลัง
ทางด้านนี่ ตรงนี้มีแว่นตาของแฮร์รี่พอตเตอร์ แล้วก็
งูของวอลเดอมอร์ไอนากินีใช่ปะ
อ่า คือสวยตรงเนี้ยสวยมากทุกคน บรรยากาศรอบๆ รู้สึกว่าพื้นที่กว้าง เราเจอเจอแฟน นี่นะ โอเค เราลองไปดูตรงแถวนั้นกัน ตอนนี้กำลังหา คิว อาร์ code ตั๋วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้าแล้ว ต่อแถวอยู่นะจ๊ะ กำลังจะยื่น คิว อาร์ code เข้าไปข้างใน
คนเช็คแว่นเฉย
นี่มังกรตัวใหญ่มาก ว้าว เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ ก็จะผ่านเครื่องตรวจพวกของต่างๆ แล้วก็เจอมังกรตัวใหญ่อยู่ข้างบน แล้วก็มีทางเดินเข้าไปอีก เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน นี่เราอยากให้ดู อันนี้ก็จะเป็นที่บอกนะคะ โหดูจอ ตรงนั้นคือร้านขายของ เป็นช็อปต่างๆ แล้วก็เหมือนจะมีโซนที่นั่งกินอาหารตรงนู้นนะคะทุกคน ชอบความแบบคนเขาแต่งตัวกันจัดเต็มมากเลยนะแต่ละคน
จริง คือแต่งมายังไงก็แพ้อย่าแต่ง
ก็ ใช่ไหม รอบที่เราอ่ะ
ใช่รถวิ่งมาแต่จัด
รอบที่เรา อุ้ย รอบที่เราจะเดินทัวร์กันก็คือรอบหกโมงนะคะ ทุกคน ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งก็เดี๋ยวเดินดูอะไรสักนิดสักหน่อย
ชิป
แล้วก็
อันนี้จะเป็น
จะเข้าทัวร์กันค่ะ
โรงอาหารฮอกวอตส์ไทย
นี่ทุกคน
เป็นผู้รอบรู้เรื่องพืชผัก
เออ ชุดหมอ ชุดหมอ ตรงนี้ก็เป็นที่คาดผม เฮ้ยจริงๆถ้าเราซื้อไปใส่เดินข้างในน่ารักมากเลยนะ ตรงนี้มีกระจกด้วยนะทุกคน ไป let's go ไปเดินดูข้างใน เวลาเราจำกัดมากเพราะว่า
เขาเรียกเขา
เขาจะเรียกเข้าแล้ว โหสวยมาก เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในทัวร์ entrance แล้วนะคะ ของรอบหกโมง
มัน
พรม พรมอ๋อ ก็นึกว่าอะไร เราจะให้ดูพรม เราก็ถ่ายพรมให้ดู มืดดี เราเข้ามาแล้ว นี่เขาเขียนว่าอะไร Friday September นี่ เฮ้ยเฮ้ยลูกน่ารักมาก เดี๋ยวเราให้ดูกล้องหลังทุกคน เฮ้ย อันนี้คือเข้ามาตอนแรกนะคะ มันเล็กอะ หมุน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  ไม่ใช่ แต่ว่าให้หมุนดูบรรยากาศ
แขนมือ
こちらがツアー途中にあるさまざまな魔法体験のエリアで、撮影したデータをお持ち帰りいただくことができるようになります。
เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะคะ
ถ่ายรูปสนิท
คนทางขวาเจ๋งมากบันไดเลื่อนได้ นี่ทุกคน นี่คือคลิปของเราที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้ แล้วเขาก็จะเอามาแปะอยู่ตรงแถวนี้นะ คอนเซ็ปต์ของเราคือติดอยู่ในภาพ แล้วเราก็แบบตกใจ ได้อยู่ไหม ได้อยู่ไหมเฮ้ยนี่มีคอด้วย เออ นี่บันไดเลื่อนอีกแล้ว
直前呪文じゃ。
นี่เป็นหอพักสลิธีรินนะคะ สวยมาก ตอนนี้นะคะเราต่อแถวเพื่อที่จะเข้าไปแบบว่าจำลองว่าเราอะเชียร์การแข่งขัน Golden Snitch อยู่ แล้วเราอะก็ได้มาอยู่ทีมกริฟฟินดอร์นะคะ เขาก็จะแบ่งว่าจะให้เชียร์ทีมสลิธีรินหรือว่ากริฟฟินดอร์เราได้เชียร์กริฟฟินดอร์
I can make animals draw their war without training them. I can make bad things happen to people who are mean to me.
คือมันเชื่อมกันเลยนะแบบเดินไปก็จะเห็นเลยว่า นี่ ใหญ่มาก
อันนี้ก็คือห้องเรียนปรุงยานะคะ
ไม่มีไม้คทา
ทำอีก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  ดีมากดีมากดีมากครับดีมากครับดีมากครับว้า มืดเกินมืดเกิน
มืดไปไหนวะเฮ้ย
นี่เรากำลังจะเดินคุณแสง เรากำลังจะเดินเข้าไปในป่า นะคะ
มันไม่ใช่บ้านใครหรอ
ไม่เราจำได้ว่ามันเป็นฉากในป่าป่ะที่แบบแถวๆที่แฮกริดอยู่
อ๋อ
ที่แบบใกล้ๆป่าที่ใกล้ๆแฮกริดเข้าไป
ไอป่าที่กระท่อมเฮเกตอะ
ใช่แล้วเขาเขาจะไปเจอพวกแมงมุมนั่นไงแฮกริด
นั่นไง
นี่ก็จะเป็นรั้วตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะ โอ้ดู อลังการมากนะโซนนี้ทุกคน ไม้คือแบบสูงใหญ่มาก นี่ตรงนู้นมีแฮกริดเดินมาอีกหน่อยเจอฉากรถทุกคน นี่
わしの命令で我が子たちはハグリッドを。
คนมันขยับขึ้นขยับลงด้วยนะ มันมีข้างหลัง เราออกมาข้างนอกนะคะทุกคนมีอะไรให้ดูมันสวยมาก
บ้านของแฮกริด
นี่
มุมตอนกลางคืนด้วยอ่ะ
ใช่ แล้วเราเดินมาแบบรอบแบบกลางคืนพอดีสวยมาก
ได้บรรยากาศสุด
ๆ นี่นะ เดินมาข้างหลังบ้านเมื่อกี้ก็จะเจอนี่บ้านแฮกริดนะคะ และเซลฟี่กับเพื่อน
เป็นคนจิตใจอ่อนโยน
นี่เตียงนอนของแฮกริดน่ารักมาก ดูตุ๊กตาหมีดิ
ๆบอกดูตุ๊กตา
ตอนนี้ที่เราอยู่ข้างนอกเท่ากับว่าเราเดินมาครึ่งทางของสตูดิโอทัวร์แล้วนะคะ
หมายกอด
นี่เขาจะมีจุดให้ถ่ายรูปรถของครอบครัวของรอน
หมาย
วิสลีย์นะคะ เป็นฉากรถ
เข้าไปได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเข้าไปในรถได้ด้วย ก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไม
จ้า
คนเขาถึงโหแสงหน้ารถ คนเขาถึงแบบยืนต่อแถวกันเยอะนะคะ ตรงไปเป็นอะไรนะคาเฟ่
คาเฟ่
คาเฟ่
เดี๋ยวเราไปดูกัน
พักครึ่งทาง
นี่นะเป็นจุดพักครึ่งทางอลังการงานสร้างเกินไป มีให้ซื้อบัตเตอร์เบียร์แล้วตรงนู้นมีบัสสามชั้น
เอ้ยมีบัตเตอร์เบียร์ อ่าลุย
ไป
มันจะเกินไปไหม
โดยที่ว่าเขามีถุงมาให้ด้วยนะ เขาจะมีจุดให้ล้างแก้วอยู่นะคะ ตรงนี้ นี่ที่ล้างแก้วก็คือถ้าเราดื่มเสร็จแล้วก็ล้างแก้วแล้วก็พกกลับบ้านไปใส่ถุงนี้พกกลับบ้านได้เลย แก้วนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนนะคะทุกคนประมาณ สองถึงสามร้อย บาท ชน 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 ชน
นี่คืออะไร
อ่ะฮะ
มันจะมี
ทุกคนอันนี้คืออะไรนะ
จดหมายปลิวอยู่
บ้านของลุงกับป้าที่แฮร์รี่เคยอยู่ด้วยตอนเด็กๆ
บ้านของตระกูลดัสลีย์
แล้วก็ถ้ามองข้างไปข้างในก็จะเห็นฉากที่แบบจดหมายปลิวอยู่เนาะ แล้วก็นี่คือรถบัสสามชั้น
ที่แฮร์รี่มันโดน
เออ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่องส่องดีกว่า เพราะว่าเหมือนแถวที่จะต้องต่อเข้าไปอ่ะค่อนข้างยาวนะคะ
ยาวมาก
ก็เลยอาจจะไม่ได้เข้าไป
อืม อันนี้อันนี้อันนี้พอพอเห็นอยู่พอเห็นอยู่
นี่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  นี่เห็นนิดนึงไหมไม่แน่ใจ นี่ดูตรงนี้
ปรับแสงปรับแสง
สวยอ่ะ สวยอ่ะ ไปเดินต่อกันนะคะ
เสื้อโน่แล้วทำไมต้องเสื้อวะทำไมต้องเสื้อวะมึงทำไมต้องเสื้อ
ผมเราเริ่มแย่ลงเยอะๆเลย
ไม่เข้าใจ
สุด
เข้ามาใน สะพานนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาถ่ายรูปกันนะ แล้วแบบช่วงเนี้ยตอนนี้อากาศเย็นพอดีอะโชคดีมากเลยอะ นี่ตรงนู้นก็เป็นเชส ใช่ไหมนะ ใช่แหละ <laughs> นี่นะคะทุกคน ทุกคนมาต่อคิวเพื่อที่จะแบบถ่ายกับอันนู้นดีมาก
ข้างในเท่านี้จริงๆเหรอ
นี่ เหมือนจะใช่นะ นี่เรากำลังจะเข้าไปใน รถไฟ
ไป
ร้ายกาอยู่ตู้ไหนร้ายกา
มันอยู่ตัวนี้เจอตัวนี้
เฮ้ย
แบบนี้ได้ป่ะ
เหมือนจะเป็นเวลาเวลา real time ไม่เวลา real time เวลาตอนเนี้ยใช่ปะ
อ๋อใช่
ใช่ นี่ตรา แต่ละบ้าน สวยมากเลยอ่ะ ทุกคนเห็นนั่นไหม ตรงนั้นน่าตื่นตาตื่นใจมาก ไปดูกันดีกว่า อ๋อ นี่คือวิธีการถ่ายทำที่แบบเขาใช้ พ็อปต่างๆ
มันเขาเขาใช้เหมือน animatronic หมดเลยอ่ะ
โห
เมื่อกี้นะคะทุกคนเราไปจำลองการขี่ไม้กวาดมานะ เขาก็แบบเขาก็จะให้แบบพื้นหลังอะก็จะเป็น ซี จี เหมือนแบบว่าเป็นพื้นหลังเขียว เขาก็จะตัดต่อเราเข้าไปเดี๋ยวเราขึ้นวิดีโอให้ดูเนาะ ซึ่งค่ารูปค่าวิดีโอทั้งหมดอะห้าพันเยน เรามากันสามคนก็คือหารกันก็ตกคนละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยนประมาณ สี่ร้อย บาทนะคะ ก็เจ็บอยู่ พอตอนนี้เดินมาเกี่ยวกับเรื่องเสียงอีกนิดนึงก็น่าจะสุดทางแล้ว สุดยอดมาก
นี่ก็จะเป็นโซนที่เกี่ยวกับเสียงนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเอามาลงได้ไหม
ทุกคน เลิศมาก
มีรอยละคร บัตสองพัน
โอ้ จริง เยอะมาก ดีมาก
อันเนี้ยก็เป็นหนังสือพิมพ์ที่ทีมงานเขาสร้างขึ้นมา
อ๋อ
อันนี้อันนี้ไม่ได้อยู่ในซีนไหนเนี่ยเขาจะเหมือนแสดงให้เห็นว่าใน Harry Potter มันมีขนมอะไรบ้าง เออรู้สึกว่าตรงเนี้ย
อันนี้ก็เป็นโซนสุดท้ายก่อนที่จะออกจากตรงโซนทัวร์แล้วนะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็นร้านขายของฝากค่ะ อลังการมาก
แค่เราจับไม้นะทุกคนนี่ มันก็จะขึ้นหน้า
ของแฮร์รี่อยู่นี่
แต่ละคนมา อุ้ย อุ้ย <laughs>
แฮร์รี่แฮร์รี่
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ยโอ้
ตัวละครที่เราชอบ เออ จับให้ครบ จับให้ครบ ไมโอนี่ แฮร์รี่พอตเตอร์ วนให้ครบวนให้ครบ เออ เออ นี่นะเป็นไม้คทา เยอะมาก ว้าว
ตรงนี้นะคะก็เหมือนจะเป็นเสื้อทีมของแต่ละบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะขายเสื้อผ้านะคะ แจ็คเก็ตที่คลุมที่เหมือนสูทอันนั้นก็ราคาประมาณหมื่นกว่าเยนค่ะ ราคาเท่าๆกับชุดนักเรียนของนักเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ มันก็จะมีผ้าคลุมแล้วก็มีผ้าพันคอเยอะแยะเลยค่ะ
นี่ โคตรเท่ โคตรสวย วันนี้เราแต่งตัวสไตล์ Ravenclaw มา แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อเสื้อคลุม Ravenclaw นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขนมของฝากนะคะ มีพวกคุกกี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแคชเชียร์ค่ะ
แต่นี่มีป้ายด้วย แล้วก็จะเป็นที่ให้ลองแบบว่าพวก accessory ต่างๆ นี่ นี่นะ แล้วข้างนอกก็คือ เป็นทางล็อบบี้แล้ว เหมือนเดิมเลย ตอนนี้ก็คนลงแล้วนะคะ คาเฟ่ก็ Frog Cafe ก็ปิดแล้ว เหมือนจะปิดแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้าง จะถึงเวลาปิดแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มสี่สิบห้านะคะ ก็นั่งรอเพื่อนซื้อของ แล้วแล้วเดี๋ยวก็จะกลับบ้าน
อยู่ตรงทางออกแล้วนะคะ นี่ก็เดี๋ยวจะออกกันไปแล้วก็นั่งรถไฟ กลับบ้านครับผม
อะไรสาธารณะที่คนแม่งทะลุทะลุกันอะ
ตอนนี้ โอ้ย
แล้วมึงก็เดินเลี้ยวอ่ะแค่นั้นจบเลย
ดึงล่มแป๊บนึง เหมือนว่าฝนจะตกนะคะตอนนี้
ควรการนะฝนลงเม็ดใหญ่เลย
ใช่ฝนตก ก็เดินทางกลับบ้าน ทุกคนนี่คือสถานีที่ว่า
Why
สถานีที่เขาตกแต่งแบบว่า Harry Potter เป็นชาน ชาลานี่ไง
Why we didn't go there?
เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู ติดบัตรก่อน
Oh my ปั๊บปั๊บ
สวยมาก
ปั๊บ
และตอนนั้นเวลาสี่ทุ่มก็นั่งรถไฟกลับบ้านค่ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงบ้านค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าจะชอบนะคะ